สวัสดีค่ะ Tira Real Estate Your Trusted Agent โดยแพทนะคะ วันนี้แพทอยู่แถวเพชรเกษมนะคะ แถวแถวตรงข้ามมหาวิทยาลัยเอเชียนี่เอง วันนี้พามาดูบ้านสร้างใหม่ด้านหลังค่ะ น่ารักแล้วก็คุณภาพและราคาคัดมาแล้วนะคะ เหมาะสมน่าคบหาค่ะ หน้าบ้านของเราเนี่ยทั้งประตูแล้วก็รั้วเนี่ยจะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะคะ เข้าไปดูด้านในกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ 42 ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ด้านหน้าแล้วก็พื้นที่ด้านข้างที่กว้างมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ สามารถจอดรถได้ 4 คัน 5 คันหน้าบ้านด้านข้างก็ยังได้ เพราะหลังนี้เป็นหลังริมค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านหน้าบ้านก็ยังมีสนามสีเขียวๆให้เราไว้จัดสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆได้ด้วยนะคะ ไปดูด้านในตัวบ้านกันค่ะ สำหรับด้านในตัวบ้านนะคะ หลังนี้เนี่ยจะเป็นขนาด 3 ห้องนอนและ 3 ห้องน้ำค่ะ พื้นด้านล่างห้องโถงนะคะ ปูกระเบื้องแกรนิโตทั้งหมดค่ะ เชื่อมต่อไปด้านหลังตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ของครัวด้านหลังค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างนะคะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องเรียบหรู ปูไปจนถึงเพดานค่ะ ลูกค้าสามารถใช้งานทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายนะคะ ต่อไปทางพื้นที่ครัวด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นครัวเปิดที่ทางโครงการนะคะ ได้ทำเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้แล้ว รวมทั้งต่อเติมหลังคาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหลังนี้เนี่ยเป็นหลังริมนะคะ ซึ่งจะทำให้ครัวของเราเนี่ยเปิดโล่งสู่ด้านข้างทั้งสองข้างได้เลยนะคะ ไปดูชั้นบนกันนะคะ ดูราวบันไดก่อนนะคะ เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวหน้าบันไดเนี่ยก็เป็นไม้นะคะ ตัวบ้านก็สูงโปร่งสบายนะคะ มีหน้าต่างบริเวณโถงบันไดให้แสงสว่างเข้าบ้านได้ดีนะคะ ด้านบนเนี่ยนะคะก็จะเป็น 3 ห้องนอนนะคะ เข้ามาดูที่ Master Bedroom ด้านนี้กันก่อนเลยค่ะ ตรงนี้เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ กว้างๆเลยค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างบานสไลด์ 3 บาน ทำให้แสงสว่างเข้าห้องได้อย่างสวยงามเลยนะคะ ตรงนี้เรามีผ้าม่านให้ด้วยนะคะ ห้อง Master Bedroom ของโครงการที่นี่นะคะ เราจะมีห้องน้ำให้ในตัวค่ะ เพื่อความสะดวกสบายนะคะ สรุปว่าห้องน้ำชั้นบนเนี่ยก็จะเป็น 2 ห้องน้ำนะคะ ในห้อง Master Bedroom 1 แล้วก็ห้องน้ำด้านนอกอีก 1 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบ้านน่ารักหลังนี้นะคะ เป็นบ้านขนาดกระทัดรัดที่ยังกว้างขวางโปร่งสบายสำหรับครอบครัวอยู่กันได้สบายเลยนะคะ โดยพื้นที่ของหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ 42 ตารางวาค่ะ ในราคา 4.7 ล้านบาทนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ โครงสร้างของบ้านเนี่ยเป็นอิฐมอญแดงทั้งหลังนะคะ ฉนวนกันความร้อนหลังคาทางโครงการทำไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะคะ เราจะแถมทั้งเหล็กดัดปั๊มน้ำแท้งน้ำแล้วก็แอร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับใครที่ติดต่อเข้ามาในช่วงนี้นะคะ คุยของแถมพิเศษกันได้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถยื่นเอกสารเข้ามาพรีวงเงินก่อนได้นะคะ แพทพาทำเรื่องให้ทั้งหมดเลยนะคะ ดูแลจนกว่าลูกค้าเนี่ยจะได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ